ไซส์ใหญ่ๆอย่างนี้ก็100นี่อย่างนี้ดูนี่สี่นิ้วแล้วมั้งเนี่ยอย่างนี้
ใช่ใช่ นั่นแหละ
นี่ดูดิ
ใช่
โอ้ยางไอ้พวกนี้เขาไปทำอะไรเนี่ย
ก็
ตลาดเอาไปใช้เรา
เอาไปค้ำทุเรียนค้ำลำไยแล้วแต่
เดี๋ยวเราไปดูไม้ใหญ่กันยังไม่จบไม้ใหญ่เนาะแล้วอีกอย่างหนึ่งคำถามคือไผ่ซางหม่นเนี่ยเป็นของใหม่ของที่นี่ใช่ไหมมีเริ่มมีได้เอามา
ใช่ใช่
ขายบ้างหรือยัง
มีแล้วเริ่มมาขายได้ประมาณ2
มีแล้วเหรอ
ปีแล้วเนี่ย2-3 ปีแล้ว
ไปเอาไม้จากไหนมาซางหม่น
ส่วนมากเขาจะสั่งมาจาก ส่วนมากเขาจะสั่งมาจากอีสาน
ไม้อีสานเหรอ
ใช่
ซางหม่นจังหวัดไหนทำไมเขาไปปลูกอีสาน
ไม่รู้เหมือนกันนะเพราะว่าข้างนอกเขาจะเป็นตลาดแล้วเขาก็จะสั่งมาอยู่ที่นี่ไม่เคยสั่งเขาไม่ได้ทำ
อ๋อของเจ๊หมอนเองไม่มีขายหรือมี
ไม่มีไม่มี
อ๋อยังไม่มี
เราไม่ได้ทำ
อ๋อและสมมุติว่ามีคนปลูกส่งนี้สามารถจะขายได้ไหมลำหนึ่งเรากล่าวว่าขายได้นะ
ได้ ขายได้ใช่เพราะว่า ช่วงนี้มันประมาณ2-3 ปีนี้มีคนสั่งอยู่แต่เราก็ไม่ได้ออกหาเพราะว่าเราทำตัวนี้ยังไม่ทันเลยก็มันมีไม้ไผ่ดำกับไม้สีสุกก็
อ๋อ เด้อ
มันเข้ามาเยอะ
ราคาเดียวกันไหมแล้วไม้ดำกับสีสุก
ไม่ราคาถ้ากลางหมอนน่าจะแพงกว่านะ
เหรอและเนี่ยแนะนำหน่อยฮะ
ไม้ไผ่ไผ่ดำไผ่ดำขี้มอด
ไผ่ดำขี้มอดนะนี่มันไอ้นี่นี่นะลำมะลอกนี่นะเนี่ย
ใช่ ใช่ ใช่ลำมะลอกไผ่ดำขี้มอดลำมะลอกแหละ
ขายยังไงนี่ไซส์นี้หรือว่ามีใหญ่ๆนี่ขายแบบเดียวกันหมด
คือมันก็มี10 เมตร12 เมตร
10 เมตร12 เมตรราคาขายเนี่ยราคาขายเนี่ยส่งจากนี่เจ๊หมอนส่งเท่าไหร่นี่
ใช่แล้วแต่ลูกค้า ราคาก็ ตอนนี้ส่งลำละ100ลำละ80ลำละ70ตามไซส์มัน
อ๋อแล้วแต่ความโต
ใช่
ถ้าไซส์ใหญ่ๆอย่างนี้ก็100นี่อย่างนี้ดูนี่สี่นิ้วแล้วมั้งเนี่ยอย่างนี้
ใช่ใช่ นั่นแหละ
นี่ดูดิ
ใช่
โอ้ยางไอ้พวกนี้เขาไปทำอะไรเนี่ย
ก็
ตลาดเอาไปใช้เรา
เอาไปค้ำทุเรียนค้ำลำไยแล้วแต่เขาไปใช้นะ
อ๋อไม้พวกนี้กับไม้เล็กอะไร
ทำรังร้านทำรังร้านก็ได้
ขายดีกว่ากันระหว่างไม้เล็กกับไม้ใหญ่เนี่ย
ก็ตัวนี้ขายดี
นะ
ใช่
โอ้เหรอ ส่งทีหนึ่งอันนี้ลำรถหนึ่ง10 ล้อนี่ได้กี่ละ
ใช่
ได้กี่ลำ
ก็650 ลำ
อ๋อ650 ลำเมื่อกี้ไผ่เลี้ยงนะถ้าเกิดเราส่ง10 ล้อนี่เท่าไหร่ส่วนใหญ่
ประมาณ2,000 2,500
จะได้บันทึกไว้เนาะ 2,000 2,500 เท่ากับไผ่รวกเลย
ใช่
เท่ากันแต่ตัวนี้นี่ประมาณ650
ใช่
650แหล่งที่เราขายได้ส่วนใหญ่ลงทะเลไม่รู้ว่าเขาไปค้ำอย่างเดียว
ส่วนใหญ่จะเป็นค้ำทุเรียนกับลำไย
ลงทะเลไม่เอาตัวนี้ไม่เอา
มันลงทะเลเขาไม่ได้สั่ง
อ๋อโอเคเข้าใจละ
นานๆสั่งทีนึงปีนึงก็สั่ง
แสดงว่าประมาณ80 90 100หนึ่งก็แล้วแต่ความโต
ใช่
ไม้ นี่ขี้มอด ไม่ต่างกันใช่ไหม ไม้นี่คือไม่ต่างกันนี่คุณถ่ายดิ ไม่ต่างกันนะ ไม่ต่างกันหมายความว่าพันธุ์นี้เราไม่แยกคือขายรวมกันเลย
ใช่
โอเคเข้าใจแล้วคือไม่ได้แยกว่าขี้มอดแบบนึง ตัวไผ่ไอตัวลำมะลอกตัวหนึ่งไม่แยกปนกันเลย
ใช่
พูดง่ายๆโอเคมี2,000แค่นั้นเนาะ
จ้ะ
แหล่งไม้นี่มาจากไหนเนี่ย
ก็ตามหมู่บ้านใช่ตามหมู่บ้าน
เขาใหญ่เนี่ย
เราก็วิ่งหาซื้อตามหมู่บ้านไงบ้านไหนเขามีเราก็วิ่งไปหาถามซื้อเขาก็อยู่ตามบ้าน
ผมอยู่เฉยๆผมปลูกตัวนี้ได้ถึง30 บาทไหมหรือเกินหรือเท่าไหร่
ตัวนี้ก็อยู่ในราคา10 บาทถึง20 บาท
10 ถึง 20อยู่เฉยๆ
ใช่
อ๋อแล้วแต่ความโต
ใช่
อ๋อ10 ถึง 20โอเคเล็กหน่อยก็10 บาทถ้าใหญ่ๆหน่อยก็
ใช่ 20
20 บาท
ใช่
อย่างเงี้ยหรือราคาเดียวกันนี่สมมุตินะนี่อย่างเงี้ยไซส์เนี้ยผมได้เท่าไหร่ผมเป็นชาวสวนนี่หรือราคาเดียวกันคือไปถึงก็แล้วเวลาเจ้าของสวนมาดูนี่คือไงเขาจะมานับเหรอ
20 บาท ใช่เขาก็มานับก็ดูเราก็คัดไซส์ให้เขา
ก็ขึ้นไป
อ่า
โอ้โหอย่างนี้ก็ต้องมีลูกน้องแบกน่าดูเหมือนกันนะ
คนงานเขาตัดแล้วเสร็จแล้วเขาก็แบบแยกไซส์ไว้ให้เป็นคนละ
คนงานเขาตัดนี่เขาคิดยังไงเนี่ยสมมุติว่าเขามารับเหมาการนี่เขาตัดลำเท่าไหร่5 บาท
ลำละ 20
ฮะตัดลำหนึ่ง20นะแต่ตัดนี่เขาขึ้นด้วยไหม
ใช่ ขึ้นด้วย
โอ้โหแสดงว่าค่าแรงแพงมากเลย
ใช่
แล้วคนเก่งๆวันหนึ่งเขาได้กี่ลำ
คนเก่งๆวันหนึ่งก็ได้50 60
เป็น2 คนผัวเมียหรือว่าคนเดียวต่อคน
คนหนึ่งถ้าสองคนผัวเมียก็ได้70
โอ้
80
70 80นะ2 คนผัวเมียนะ
ค่ะใช่
โอ้ยก็ได้อยู่ได้เนาะ
จ้ะ
โอ้แต่หน้าที่เขาคือต้องแบกต้องอะไรมาวางขึ้นรถให้เรา
ใช่
ก็หนักเหมือนกันนะแต่ว่าไผ่พวกนี้ถ้าเทียบกันแล้วลวกกับเลี้ยงกับตัวนี้กับดีกว่าอีกเหรอ หรือว่าจำนวนตัวไหนดีกว่าจำนวนตัวไหนขายได้เยอะ
ก็ ไผ่ ไผ่ลวกไผ่เลี้ยง
อ๋อมันใช้เยอะกว่า
อันนี้มันก็จะแบบทยอยไปปีละ
ช่วงนี้เดือนที่มีลำไยโตแล้วมั้งลำไยออกดอกแล้วมั้ง
ใช่ เดือนนี้ยังไม่ค่อยเร่งเท่าไหร่มันก็จะตอนที่ว่ามันออกดอกเสร็จเขาราดสารเสร็จแล้วมันถึงจะเร่งไม้ไป
เดือนประมาณ มีนาได้ไหม
ก็น่าจะเป็น กุมภา
อ๋อประมาณนั้นถึงจะใช้
ใช่มกรากุมภา
อ๋อมันก็จะมีช่วงฤดูกาลที่เขาจะมาเลือกไม้นะ
จ้ะ จ้ะ
โอเคเจ๊หมอนบอกเบอร์ จบแล้วมีอะไรคำถามไหมข้อมูลก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเดี๋ยวสงสัยจะต้องแบ่งเป็น2 หรือ 3 ส่วนแล้วมั้ง2-3 EP ใช่ไหมเพราะว่าอันนี้จะยาวมากหลายๆนาทีนะ ก็เจ๊หมอนบอกเบอร์เผื่อใครจะสนใจก็ติดต่อเจ๊หมอนเลยเบอร์อะไรครับ
0631873695จ้ะ
มีเบอร์เดียวนะ
จ้ะ
สามีไม่รับโทรศัพท์รับแต่คนนี้
จ้ะเพราะว่าเป็นคนรับงาน
ขาย เป็นคนขาย
จ้ะ
โอเคเป็นคนรับเงินด้วยนะโอเคลุงกรมฝากกดไลค์กดแชร์ครับขอบพระคุณครับ
จ้าสวัสดีจ้ะ
โอเค